วัตถุมวล ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม และ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัม ติดอยู่กับปลายทั้งสองของแท่งโลหะ เบายาว หนึ่ง เมตร ดังรูป จงหาพลังงานจลน์ของการหมุน ถ้าแท่งโลหะหมุนรอบแกน เอ บี ด้วยค่าโอเมก้านะครับ เท่ากับ ยี่สิบ เรเดียนต่อวินาที ตัวนี้ครับใช้ความเฉื่อยเนื่องจากความการหมุนนะครับ ความเฉื่อยเนื่องจากการหมุนเนี่ยมีหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกตุ้มหมุนนะครับ ผ่านภาพนี้ หรือว่าจะเป็นการหมุนของแหวน หรือจะเป็นการหมุนของแหวนนะครับ แต่ว่าหมุนแนวนี้นะ หมุนแนวนี้อ่ะผมจะดูภาพบอกนะครับ สมมติว่านี่เป็นแหวนนะครับ หมุนแนวนี้ ก็จะมีค่าความเฉื่อยแตกต่างกันไปนะครับ เจ้าตัวแท่งปากกาครับ ถ้าหมุนจุดหมุนเป็นแบบนี้นะครับ ใช้สมการว่า I เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม m l กำลังสอง แต่ถ้าหมุนตรงกลางครับ เห็นนะครับ วิธีการหมุนแตกต่างกันไป ค่าความเฉื่อยเนื่องจากการหมุนเนี่ยก็แตกต่างกันครับ ถ้าหมุนตรงกลางครับ ก็จะได้ว่าเป็น I เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบสอง m l กำลังสองนั่นเองนะครับ ตัวนี้ให้นักเรียนลองไปศึกษากันเองนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปจดจำให้หมดนะฮะ เอาเฉพาะที่จำเป็นก็พอ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ รูปร่างต่างกัน โมเมนต์ความเฉื่อยก็ต่างกันนะครับ โมเมนต์ความเฉื่อยครับ รวมจะเท่ากับโมเมนต์ความเฉื่อย ด้านซ้ายให้เป็นหนึ่งแล้วกันนะครับ ด้านขวาให้เป็นสอง หนึ่งบวกว่าบวกกับโมเมนต์ความเฉื่อยสองนะครับ เพราะนั้นก็เป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่งกำลังสองบวกด้วย เอ็ม สอง อาร์ สองกำลังสองครับ จะเท่ากับมวล ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ R คือ ศูนย์จุดสองห้า คราวนี้ก็ยกกำลังสองเข้ามา บวกด้วย เอ็ม สอง ครับ ศูนย์จุดสาม อาร์ สอง ครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ยกกำลังสอง ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็คิดตัวเลขออกมานะครับ ตัวเลขจะได้ โมเมนต์ความเฉื่อยเนื่องจากการหมุนนะครับ รวมจะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า โอเค เท่านี้นะครับ แต่สิ่งที่โจทย์เขาสนใจเขาถามว่าพลังงานจลน์ของการหมุนครับ ซึ่งพลังงานจลน์ของการหมุนก็มีสมการว่า อี เค นะครับ เนื่องจากการหมุนนะครับ จะเท่ากับเศษหนึ่งสอง I โอเมก้ากำลังสอง โอเค แทนค่าเข้ามาครับ เศษหนึ่งสอง I ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า ค่าโอเมก้าครับ โจทย์ก็ให้มาครับ ตัวนี้ครับ ยี่สิบ เรเดียน ก็คือ ยี่สิบ ยกกำลังสอง หลังจากนั้นคิดเลขมาครับ จะได้เท่ากับ สามสิบห้า จูล นี่คือพลังงานจลน์นะครับ ของการหมุน ของลูกตุ้มทั้งสองอันนี้ตามโจทย์นะครับ โอเคครับ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ